ตะวันฉาย120ตะวันฉาย
ไอ้ฟอร์ดมึงเล่นเซียเจเกียวเยอะไป
เล่นเซียโจ
เล่นเซียเจโอเยอะไปอะไรเงี้ย
เฮ้ยหายกูหายโดนแบนนะเซียโจไปเล่นปะ
ไม่เอาอะ
เฮ้ยตอมสู้ไม่ได้เหรอ
ก็ที่หนึ่งนะก็นำพีเกือบตลอดนะ
เอาหรอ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 
เออก็นำพีเกือบตลอดนะแต่ไม่ยิงเพื่อนเลยนะกูไม่ยิงเพื่อนนะพี่
ทำไมไว้
อะไรแต่กูอีโก้ทำไมอ่ะ
แต่กูไม่ยิงเพื่อนนะ
แต่กูอีโก้ทำไมอ่ะ
แต่กูไม่ยิงเพื่อน
แต่กูเกียวเอ้ยอะไรวะเอ้ยสตอรี่ใครวะใครวะ
เอ้ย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 
ช่วยหน่อย
เฮ้ยเอ้ยตะวันฉายช่วยด้วยตะวันฉาย
เนี่ยตะวันฉายช่วยไง
อยู่ล่างตัว
กูฮิวตัวเองแล้วไม่ต้อง
เว้ยอยากกูจะขอ
ได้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 ดิได้ดิได้ดิ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องใครว่า
โอ้ยปืนอะไรวะ
เออเว้ยวันเดอแลกปืนไว้เฮ้ย
แม่รีบไปห้องกันนะแม่อ้วนรออยู่
ได้กินเดิม
มั่ว
ไอ้เหี้ยช้อปปิ้งเหี้ย
เฮ้ยออร่าเต็มตัว
ยี่ซุปเปอร์ไซย่าซุปเปอร์ไซย่าบูเหี้ย
แค่ซุปเปอร์ไซยาเลสอะ
ซุปเปอร์ไซเลส
อันตายอีโก้เหี้ย
ซุปเปอร์ไซยานี่ใช่นี่ป่ะอะไรนะของมายาลาป่ะ
เราไว้อะไม่ใช่ของลุงเออะ
อารวัตพันแมน
มั่วอะไรเหี้ย
ว่าเลยมันต้อง
ชีวิตที่สองกูมันต้องเกิด
ตะวันฉาย
ตะวันฉายมันเอา
ใช้
หัวอะไรอะ
เกมทำใช้สีไม่เป็นไม่ได้เพื่อนแพ้คลาสสิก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 
วัตถุฟักมันโดนมาอยู่นะเว้ยยิงโดนได้เหรอ
แพ้คลาสสิกแพ้คลาสสิกแพ้คลาสสิกกูเย้แพ้คลาสสิก
โอ้ยเย้ช่วยกูยิงหน่อย
โอ้ยเทโจรู้เทโจรู้
โอ้ยเหี้ย
เฮียตะวันฉายเอ้ยเฮียเมื่อกี้แบบกูบายเลน่า
เป็น เป็นสองคิวเพื่อนเป็นสองคิว
ยิงโดนเฉย
ตะวันฉาย
เมื่อกี้เซฟแม่งจะวางเข้าไป
เงียบดีด้วยข้างล่างเงียบเงียบดี
โดนยิงเฮีย
อะไรครับ
เงียบดี
เฮ้ยโดนกูอ่ะโดนกูโดนกูอ่ะ
อะไรครับเอ้ยตองดูลิ้นไฟเย่ตองดึงเกินเราไม่เล่นกับสาวแล้วใช่ปะเดี๋ยว
เออไปละไปละไปละ
เลิกจนได้ดีเฮีย
อะไรไม่เลิกไม่เลิกก็ช่วยเพื่อนนะ
อ๋อจริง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 กูผิดเองอ่ะ กูจะโดนวันแท็บไปวะเหี้ย
โดนตะวันฉายวันครับ
เออเฮียตะวันฉายแม่งยิงโหดอยู่เลยเฮีย ตะวันฉายเตะก้านคอกูเฮียคอกูพับเลยครับ
กูรีบกูไปแล้ว
กูรีบ
ไปเดี๋ยวกูโดนมัลลี่อ่ะกูโดนมัลลี่อ่ะ
ใครรีบใครรีบไปก่อน
เฮ้ยอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน
ปลาหมดเลยเงี้ยเอ้ย
แบ่งกันอยู่เฮียแบ่งกันอยู่
เอ้ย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  I need healing bro
Spike down B.
เฮ้ยตะวันฉายเอ้าตะวันฉายหาย
ตะวันฉายคอขาดไปแล้วเฮีย
เฮ้ย เกินแต่ละคนตีเกิน
อยู่ไหนซ้ายซ้ายขวา
นี่
โอ้ยอีกตัวเดียวตอมเจ็บแล้ว58ตอม
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยโลโลสาม
หลัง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 
อุ้ยโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียของจริง
แม่งกระโดดไปโดนด้วย
ที่กูนึกว่ามันจะสะท้อนข้างล่างที่มันสะท้อนข้างบนเฮียไม่
อ่านอนาคตอะ
เฮียของจริงจัด
Let them try to get me.
กูนึกว่าแบบเออมันจะสะท้อนกำแพงข้างๆตรงนี้ แล้วมันจะโดนแถวๆนี้ เลยถอยอะแม่งโอ้โหแม่ง200คิวจัดโปรลีกเฮียเป็นนักแข่งเลยอะ
เป็นนักแข่งว่าตะวันฉายเว้ย
ไอ้เหี้ยตะวันฉายแม่งเตะก้านคอไอ้เหี้ย เมื่อกี้ใครเตะก้านคอตะวันฉายไว้อะคอพับเลยอะ
กูนี่แหละ
แม่งลงไปนอนกับพื้นเลยอะ
ไอ้ไปเอมั่งดี
ตอนที่แล้วก็ไป
โยกกันมาเต็ม
แล้วเราก็ไป ไปอีกรอบนะ
เตะเป็นสอง
ก่อนมีสี่กลัวเลยวะ
สองที่ตายโอเค
ตะวันฉายโดนดีเอ้าเป็นต้องอยู่กู
เลสอยู่กู
โอ้ย
โอ้เลสแม่งตีนจัดไอเซฟจะตายเซฟจะตาย
โอ้
คิวพี่เซฟที
เอาเฮียแม่ง
Player standing.
เอาดูลิสกู
โอ้พี่ทำไมอะพี่ทำไมอะ
โดนบัวขาวมาช้าเมฆยิงตาย
พี่ทำไมอะ พี่
เขาไม่เจออะไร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  เขาเป็นพิษอะไรอะอะไรอะ
ไอ้เหี้ยพีไอ้พีก็จะยิงไอ้เหี้ยพีก็เข้าไอ้ตองว่าผีผีผี
นี่แหละ เหี้ยคุยต่อไปจ่าแต่มึงไม่ได้เล่น ไอ้เหี้ยตั้งแต่ A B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  ไอ้เหี้ย
ก็จะเห็นได้ไง
เอาสแปมให้กำลังใจไงไม่ดีตรงไหน
กูไม่ได้ยินไง
เออกูไม่ดีเหมือนกันเดียว
ยังต้องเสียง
ก็ไม่ดีเหมือนกัน
เสียงตีนหายจากหูกูเลยไอ้เหี้ย
มึงตายแล้วไม่ใช่เหรอ
หูเคลือบทองไอ้เหี้ย
ไปเลยสิวะ
เสียงไม้มันแปลก
พี่คมจัดพี่คมจัด
ตะวันฉายกูไปแล้วเหี้ยตอมวางสไปร์เปล่า
ๆสโมกไม่มี
ไอตอมเมียนตีนี่ป่ะ
ว้ามันสแปมโดนกู
อะไรจุ๊บฮะ
Your duty is not
ไม่เอาชุบแล้วแม่ปืนให้กูเอาปืนโอ้โหเอาปืนโอ้โหเรียกแต่กิ้วเพื่อน
แล้วตัวนี้มีตั้งสองปืน
One enemy remaining.
เอ้า
โอ้
เฮ้ย144 144ไอ้เหี้ย144โย
สวย
เหี้ยมันไม่ตายเหี้ยปืนกากไอ้สัส
โอ้เซฟกูเราจะ
วันนี้มัน
แท็กเลย
I can hold an area pretty well myself.
ป่วยมันไม่ตายได้ไงวะเหี้ย
Angles I can't.
144เหี้ย
เฮ้ยตะวันฉายมาดูไลฟ์ป่ะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
บอกดีอะกระจอกจัดดิอะตะวันฉายที่กูข้าม
เดี๋ยวตะวันฉายตัวจริงมา
เดี๋ยวเจอตะวันฉายตัวจริงกูเนี่ยคนอีสานเนี่ยไอ้เหี้ยสรุปตะวันฉาย
บัวขาวเป็นคนเขมรหรือเปล่า
คนเขมรบัวขาวไม่เคยเตะคนเขมรเนี่ย
ไอ้ลูกไม่เม่นที่เดียววะ
เฮ้ยเดดล็อกมิด
ใช่ใช่มันเซ็ตตรงกู
เฮ้ย
เซ็ตล็อกตาย
เอ้าลืมซื้อ skill
Spike down.
โอ้ยโดนอะไรวะ
อุ้ยเอา what the fuck
เฮ้ยกูโดนกูโดนขังกูโดนขังกูโดนขัง
80 80
เจ็บเจ็บเฮ้ยนี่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 ข้างบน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 วอ
I have
สวย
ตะวันฉายตะวันฉาย
บัวขาวประชาเมฆอะ
มึงแบกไปเป้าแบกไปเป้า
กูโดนขังกูโดนขังกูโดนขังไอ้เหี้ย
ทำไมมึงมาจากมิดเหรอพี่
80
เออไอ้เหี้ยกูโดนขังมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ข้างบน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 
ไอ้โจนตีแล้วมึงใช้คิวต่อไอ้เหี้ยกูดีอะไรอ่ะ
บัวขาวประชาเมฆ
ตังเลยนะดอกให้หน่อยดี
ไม่คือตอมมึงถือสไปร์มึงจะเข้ามิดฮัลโหล
อ๋อโทษอะไรกูโยนให้ทำไมมึงมาจากมิดเหรอพี่